เธอคือ สาวถ้ำระยำใจ สิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวงแห่งยุคดิจิทัล ตำนานเล่าว่าเธอจะโผล่มาในช่วงต้นเดือน พร้อมกับเสียงกระซิบว่า
พี่เติมเกมให้หนูหน่อย
เธอหว่านเสน่ห์ใส่ชายวัยรุ่น และชายวัยทำงาน ใช้ความแบ๊วเป็นอาวุธ ดูดซับอย่างไร้ความปราณี หลายคนหมดตัว โดยไม่รู้ว่าโดนหลอก หรือโดนจีบ แต่แล้ววันหนึ่ง ผู้กล้าคนหนึ่งก็ปรากฏตัว เขาไม่ตกหลุมพรางเสียงสอง หรือสายตาวิ้งวิ้ง เขาเอาชนะสาวถ้ำได้ ด้วยวิธีที่เหนือความคาดหมาย ด้วยการใส่ bet 50 ตามด้วย bet 100 ระบบสั่น สาวถ้ำงง ทรงหลุดไปเลย และเขาจับเธอไปขังไว้ที่เว็บ TGA 168 สถานที่ที่เธอต้องทำหน้าที่แจกเงินคืน ให้เหล่าชายทั้งหลายที่เคยโดนเธอดูดซับ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เธอกลายเป็นสาวถ้ำสายคืนทุน ตำนานแห่งการเปลี่ยนบาปเป็นโบนัส และเธอก็พูดไว้ว่า
ที่หนูหลอกก็เพราะหนูเหงา